ก็จะโยงมาต่อเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งเนี่ยน้องไบร์ทก็คือเมื่อวานนี้โฆษกศาลยุติธรรมท่านสุริยัณห์ หงษ์วิไล ท่านเปิดเผยออกมานะครับประเด็นอย่างที่เราทราบกันว่าราชทัณฑ์ได้ขอความร่วมมือเรื่องเกี่ยวกับการส่งตัวผู้ต้องขังใหม่เข้าเรือนจำก็ดี กรณีของการเบิกตัวผู้ต้องขังออกมาไต่สวนเบิกความก็ดีเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้มีการประกาศออกมาเป็นมาตรการในช่วงโควิดในส่วนของศาลยุติธรรม เป็นหนังสือเวียนถึงหน่วยงานในสังกัดเน้นย้ำมาตรการลดการคุมขังและการเคลื่อนย้ายผู้ต้องขัง ในสถานการณ์โควิดตามคำแนะนำของประธานศาลฎีกา โดยเฉพาะการปล่อยตัวผู้ต้องชั่วคราวหรือประกันตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยในชั้นพิจารณาคดีของศาลหรือในชั้นสอบสวนที่เวลาเอามาฝากขังก็ตามทีเนี่ยนะฮะ หลักเกณฑ์ก็คือผู้ต้องขังหรือจำเลยหรือไม่ใช่ผู้ต้องขังเพราะยังไม่เคยขัง จำเลยหรือผู้ต้องหาที่ไม่เคยถูกคุมขัง
ค่ะ
ให้คำนึงถึง
อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการติดโควิดในสถานที่คุมขัง
เพราะฉะนั้นพึงใช้วิธีกำหนดเงื่อนไขให้ประกันตัว ปฏิบัติก็คือเพื่อลดการคุมขังเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะลดการคุมขัง
ถ้าตีความตามนี้ก็คือจะประกันตัวง่ายขึ้นเพราะจะมีปัจจัยเรื่องความเสี่ยง ที่เกิดการระบาดของโควิดในเรือนจำเพราะฉะนั้นกำหนดเงื่อนไขเช่นกรณีติดกำไล EM อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
ก็แปลว่าต่อไปนี้ กรณีตำรวจฝากขัง นะฮะกรณีตัดสินคดีในศาลชั้นต้นแล้ว มีโทษจำคุก ศาล จะพิจารณาหลักเกณฑ์นี้ก็คือคำนึงถึงความปลอดภัย ถ้าส่งเข้าเรือนจำ ต้องคิดว่ามันมีความเสี่ยงในกรณีผู้ที่ไม่เคยถูกคุมขังเรานึกออกใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ไม่ได้ติดคุก มาฟังคำพิพากษาหรือ มาฝากขังตำรวจฝากขังศาลท่านจะพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวหรือประกันตัว ขณะเดียวกันเนี่ยน้องไบร์ท ยังมีประเด็นกรณีที่สมมติศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์นี่ ตัดสินพิพากษา ถูกไหมฮะเดิมเรามักจะเห็นอะไรฮะ ศาลชั้นต้นอาจจะส่งให้ศาลสูงหรือศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกา ท่านตัดสินว่าจะให้ประกันตัวหรือเปล่า
ค่ะ
คือศาลชั้นต้นท่านไม่สั่ง เพราะฉะนั้นระหว่างรอศาลสูงที่จะตัดสินว่าให้ประกันตัวไหมเนี่ย จำเลยเข้าเรือนจำไปก่อน ต่อไปนี้เนี่ยหลักเกณฑ์ก็คือว่ากรณีนี้ สามารถนำไปใช้กับการพิจารณาคำร้องขอประกันตัวในศาลสูงสำหรับจำเลยที่ไม่เคยถูกคุมขังในระหว่างพิจารณาดีของศาลล่างก็คือ ให้ประกันตัวได้ อาจจะกำหนดเงื่อนไขอย่างที่บอกไป
ค่ะ
แม้กระทั่งนี่ฮะ กรณีศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษจำคุกไม่เกิน3 ปี
ถ้าจำเลยเคยได้รับการปล่อยชั่วคราวในระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์มาก่อนให้ศาลชั้นต้นพิจารณาสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยไม่จำเป็นต้องส่งให้ศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาสั่งค่ะ
นี่ พอเห็นภาพใช่ไหมฮะ ยกตัวอย่างอย่างผมนี่ก็ได้ ศาลชั้นต้น ก็ลงใช่ไหมฮะ ศาลอุทธรณ์ก็ลง แต่ระหว่างนั้นเนี่ยยังไม่ได้ประกันตัวของพระนึกภาพออกกรณีอย่างนี้ก็คือว่าถ้ายังไม่ได้เข้าไปถูกคุมขังเนี่ยนะฮะ ก็สามารถจะสั่งได้เลยโดยศาลชั้นต้น
ค่ะ
กรณีโทษไม่เกิน3ปีอันนี้เฉพาะโทษไม่เกิน3ปีเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ขณะเดียวกันกรณีผู้ต้องขังหรือจำเลยไม่เคยถูกคุมขังมาก่อนและเคยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวมาก่อน จำเลยมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกไม่เกิน5ปี แม้จะยังไม่ได้อุทธรณ์ฎีกา
หรือว่ายังไม่ได้รับอนุญาตให้อุทธรณ์หรือฎีกา
คือปก
ศาลค่ะ
ติที่แล้วมา ถ้าอุทธรณ์ตัดสินบางกรณีซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นส่วนใหญ่ ต้องห้ามฎีกายกเว้นศาลจะอนุญาต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นระหว่างรอศาลสูงศาลฎีกาอนุญาตให้ฎีกาหรือเปล่า ก็จะต้องเข้าไปอยู่เรือนจำก่อนเนี่ยน้องไบร์ทแต่กฎเกณฑ์ใหม่นะขณะนี้
ก็คือว่า
ณช่วงวิกฤต
ค่ะศาลอาจจะพิจารณาอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยกำหนดเงื่อนไขอย่างเช่นให้ใส่กำไล EM จำกัดการเดินทางของผู้ต้องหาอย่างนี้เป็นต้น
นี่ฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นความคืบหน้าเพื่อจะลดความแออัดในเรือนจำอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ